สวัสดีครับสวัสดีครับสวนเกษตรนานาพันธุ์นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูพุทราเนื้อแอปเปิลนะครับท่านผู้ชมนี่คือพุทราที่รสชาติอร่อยมากนะครับเป็นเนื้อเหมือนแอปเปิลเลยท่านผู้ชมเหมือนเป็นเนื้อทรายเนื้อฟูนะฮะฟูแล้วมีรสชาติหวานมากไม่ติดเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดู3สายพันธุ์นะครับอันนี้ที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับก็คือตงเจ่านะท่านผู้ชมตงเจ่าเนี่ยหน้าตาของต้นมันเป็นยังไงต้นแบบนี้นะครับมันจะเป็นต้นเสียบยอดท่านผู้ชมเนี่ยท่านดูแผลนะฮะในการเสียบยอดแบบนี้เลยสายพันธุ์ชัวร์ 100% นะของแท้ๆ 100% เป็นแบบนี้เลยตงเจ่าและนี่เป็นสายพันธุ์ที่นิยมมากที่สุดนะครับในตลาดจีนในตลาดไทยในตลาดเวียดนามตัวนี้เป็นตัวที่อันดับหนึ่งท่านผู้ชมนี่คือเยอะที่สุดแล้วนะครับ อันนี้มีรสชาติที่ หวานนะครับหวานกรอบ แล้วก็มันนะฮะและอีกสายพันธุ์หนึ่งที่โด่งดังนะครับแล้วก็ดีมากก็คืออันนี้ผานเจ่าผานเจ่านี่ถือว่าตอนนี้กำลังฮิตนะครับเป็นตัวใหม่นะครับเขาเรียกว่าตัวใหม่ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้ผานเจ่านี่ถามว่ามีมานานหรือยังมีมานานแล้วแต่มันยังมีจำนวนไม่เยอะในประเทศจีนเนี่ยมีการปลูกจริงๆแล้วไม่เกิน 50,000 ไร่เราได้ตามไปยังประเทศจีนนะครับตามไปศึกษาเรื่องนี้ในประเทศจีนเรียบร้อยว่า มันเป็นยังไงแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้คือพุทราเนื้อแอปเปิลลูกยาวนะเขาเรียกว่าปิงถังเจ่านะฮะปิงถังเจ่าท่านผู้ชมดูนี่ อันเนี้ยเป็นตัวที่นิยมนะครับในตลาดจีนเนี่ยเราไปดูตลาดค้าส่งนะฮะก่อนที่จะมาตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยเขาก็อยู่ที่ตลาดขายส่งในประเทศจีนเราไปดูเรียบร้อยท่านผู้ชมก็จะมีแค่3สายพันธุ์เท่านี้นะครับ ผมไม่เห็นมีสายพันธุ์อื่นนะสายพันธุ์อื่นถามว่ามีไหมมีก็คือเขาปลูกไว้เป็นจำนวนไม่เยอะนะครับไม่ใช่เรื่องของทางการค้าแต่ถ้าใครที่จะปลูกเป็นสวนปลูกเพื่อทางการค้าจริงๆเนี่ยให้ปลูก3ตัวนี้นะครับแนะนำเลยตัวนี้ตงเจ่านะท่านผู้ชมตงเจ่าตัวนี้นิยมมากที่สุดแล้วถ้าใครปลูกตัวนี้รับรองว่ามีตลาดแน่นอน 100% นะฮะตงเจ่านะท่านผู้ชมนี่ตัวนี้นะครับเสียบยอดนะ 100% อันนี้ผานเจ่าผานเจ่านี่ก็เสียบยอดเช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมดูแผลนะครับร่องรอยการเสียบนี่เลยเสียบ อันนี้ผานเจ่านะครับตัวนี้ก็ถามว่าตลาดดีไหมดีมากเนื้อฟูนะฮะอันนี้ฟูที่สุดในบรรดา3สายพันธุ์นี้ตัวนี้ฟูที่สุด ตัวนี้กลางๆนะฮะกลางๆและอร่อย แซ่บนะฮะอันนี้ถูกใจแล้วหลายๆท่านชอบตัวนี้นะครับตัวนี้ถามว่าเล็กไหมไม่เล็กนะฮะมีดีที่ดกมากนะครับตัวนี้ปิงถังเจ่านะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้ดกมาก อันนี้เราได้ข้อมูลเนี่ยข้อมูลนี้ไม่ได้มาจากที่ไหนนะครับข้อมูลนี้มาจาก ตลาดค้าส่งผลไม้ที่ใหญ่นะครับใหญ่มากๆของประเทศจีนนะฮะอยู่ที่หนานหนิงนะครับก่อนที่จะส่งมาที่ เวียดนามก่อนที่ส่งมาที่ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มาแบบนี้ท่านผู้ชมมาแบบนี้เลยมันมีแค่3สายพันธุ์เท่านั้นนะครับวันนี้เราจะมาบอกว่าอันนี้น่าปลูกจริงไหมมันปลูกได้จริงในเมืองไทยหลายๆท่านนี่ปลูกประสบความสำเร็จแล้วนะครับในประเทศไทยวันนี้ผมจะขออนุญาตรีวิวนะครับรีวิวอยากจะชิมให้ดูนะว่าตัวไหนรสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับอยากให้เห็นจริงๆนะครับว่ามันอร่อยจริงไหม ท่านผู้ชม ตัวนี้ตงเจ่า ตงเจ่านี่หน้ามันถึงดังนี่หน้ามันถึงดีมันถึงอร่อยเนื้อเหมือนแอปเปิลเลยฮะท่านผู้ชมดูข้างใน เนื้อมีความกรอบมีความฟู กรอบฟูแล้วก็หวานเจี๊ยบท่านผู้ชมนี่หวานเจี๊ยบติดลิ้นเลยตอนนี้ถือว่าสุดยอดนะฮะตัวนี้เยี่ยมจริงๆตัวนี้บอกเลยนะครับว่าตรงเจ้ามีหน้ามันถึงโด่งดังแล้วมันถึงขายในประเทศไทยนี่บอกเลยว่าเกือบ 100% คือตัวนี้ ที่ขายในตลาดไทยสี่มุมเมืองนะและส่งในขายใน TikTok ในเฟซทุกวันนี้นะตัวนี้เลยผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศคือตัวนี้เลยและอีกตัวหนึ่งผานเจ้าท่านผู้ชมตัวนี้ดังมากเขาเรียกว่า เนี่ยพุทราในตำนานนะฮะใครที่ปลูกทดสอบอยู่ตัวนี้ผานเจ้านี่หลายๆท่าน อยากชิมนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตชิมให้ดูนะครับว่ามันมีความกรอบความอร่อยแค่ไหน ท่านผู้ชม เนื้อเหมือน เนื้อแอปเปิ้ลนะฟู ฟูจัดฟูมากท่านผู้ชม เนื้อจะฟูเหมือนแอปเปิ้ลเลย นี่ของจริงนะครับผานเจ้าความฟูผมให้คะแนนนะครับ ความฟูความกรอบนี่ตัวนี้อันดับหนึ่งผานเจ้า ความหวาน ต้องตรงเจ้า ตรงเจ้านี่หวานนะครับหวานแล้วก็กรอบฟูตัวนี้จะกลางๆนะท่านผู้ชมแต่ผานเจ้านี่ฟูหนักฟูเยอะเลยฟูมากกว่าแอปเปิลด้วยซ้ำ นะครับฟูมากกว่าแอปเปิล แต่ถ้าเหมือนแอปเปิลจริงๆก็คือตรงเจ้านะครับตัวแรก ตัวนี้จะกรอบฟูถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นผลไม้พรีเมียมอีกตัวหนึ่งนะครับกิโลกรัมไม่ต่ำกว่า 400-500 บาทท่านผู้ชม กิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า 400-500 บาทนะอันนี้แม้แต่ในจีนเองนะครับเราก็ไปพิสูจน์ที่จีนท่านผู้ชมครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ ปิงถังเจ้านะครับปิงถังเจ้าท่านผู้ชมตัวนี้จะเนื้อแน่นมาก หลายๆท่านเนี่ยผมให้ชิมดูแล้วหลายๆท่าน เขาชอบตัวนี้มากกว่านะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันได้รสชาติกว่านะครับ ปิงถังเจ้านี่หวานเหมือนน้ำตาลท่านผู้ชมอันนี้ถามว่ามันเล็กกว่า2ตัวแรกไหมมันเล็กกว่านิดนึงนิดเดียวไม่ได้เล็กกว่าเยอะนะครับขนาดท่านผู้ชมดู ไม่ได้เล็กกว่าเยอะนะแต่ความ คือมันเหมือนพริกขี้หนูอะ ถ้าเปรียบเทียบกับพริกก็คือ อันนี้พริกหยวกละ อันนี้พริก super hot นะ แล้วตัวนี้พริกขี้หนู มีความกรอบความหอมความแน่น เนื้อจะแน่นที่สุดในบรรดา3ตัว ปิงถังเจ้านี่แน่นสุดสรุปแล้วมันน่าปลูกทั้ง3ตัวมีหน้านะครับมีหน้าในตลาดจีนเนี่ยเขาถึงปลูกกัน3ตัวนี้ทำไมผมวันนี้ผมต้องพูดถึงพุทราเนื้อแอปเปิลทำไมต้องพูดถึงพุทราจีนทำไมต้องพูดถึงพุทราช็อกโกแลต เพราะตัวนี้นะครับมันสามารถปลูกได้จริงในเมืองไทย ความฝันนะครับความฝันหลายๆท่านโดยเฉพาะของผมนะความฝันของผมตั้งแต่เด็กๆเลย ผมอยากปลูกแอปเปิล ผมอยากปลูกแอปเปิลกินในเมืองไทยทำไมต้องซื้อจีนตลอดผมอยากกินแอปเปิล แต่มันไม่สามารถที่จะปลูกได้แอปเปิลเนี่ยปลูกในเมืองไทยไม่ค่อยได้ผลผลิตนะครับผลผลิตมันไม่ได้เพราะอากาศเราร้อนแต่มันต่างออกไปจากไอ้ตัวนี้นะครับพุทราเนื้อแอปเปิลเนี่ยมันสามารถปลูกได้จริงในเมืองไทยเนื้อมันเหมือนแอปเปิลเนื้อสัมผัสเหมือนกันเหมือนเราปลูกแอปเปิลกินน่ะทุกวันเนี่ย เนื้อสัมผัสเหมือนการปลูกแอปเปิลกินเลยแล้วถามว่าสามารถปลูกใช้พื้นที่เยอะไหมไม่ปลูกในเข่งได้ปลูกในกระถางกระถางใหญ่ๆหน่อยนะครับใครมีบ้านจัดสรรใครมีบ้านพื้นที่น้อยนิดเดียวหน้าบ้านเนี่ยมีพื้นที่ปลูกต้นไม้แค่ต้นสองต้น แล้วอยากปลูกของกินน่ะอยากปลูกของกินที่มันอร่อยแล้วมันกินได้จริงแล้วมันแพงจริงตัวนี้ครับ